เกมเริ่มขึ้นแล้วนะครับ บอลนะครับบอลลูกบอลลูกบอลด้วยนะครับบอล ขอเป็นบอลสำรองไว้ด้วยนะครับ ส่งขึ้นไปนะครับสำหรับวัยรุ่นหมู่2โยนข้ามฟากขึ้นมาเบอร์17ลองส่องดูลูกนี้โอ้โหยังเซฟไว้ได้นะครับสำหรับทีม พานไส้ คลายกังวลไปได้นะครับสำหรับพานไส้หลังจากตีเสมอขึ้น1-1นะครับ โอ้โหลูกนี้เกือบได้นะครับ วัยรุ่นหมู่2พลิกขึ้นมาได้ลูกนี้ระวังกันด้วยนะครับ ผ่านใส่ ผ่านใส่ครั้งหนึ่งโอ้โหไม่ทันนะครับลูกใน หมู่2ก็จะได้เล่นนะครับ โยนยาวยังตายอยู่ กระชากลากเลยขึ้นไปนะครับ ยังได้ที่ผ่านใส่ 5 เมตรนะครับ5 เมตร5 เมตรนะครับ ระวังฟาวกันด้วยนะครับ ระวังฟาวกันด้วยนะครับ เหลืองจะได้เล่นนะครับ ขอมาอัพขออภัยกันด้วยนะครับ กีฬาฟุตบอลก็เป็นเรื่องปกตินะครับฟุตบอลฟุตซอลไม่เข้าใจกันนะครับสำหรับลูกนี้ของพานไทร วัยรุ่นหมู่สองก็จะได้เล่นนะครับ มาที่ผาดใส่ลูกนี้โอ้โห สลับออกนอกนะครับ ได้ข่าวนะครับ โอ้ระวังกันด้วยนะครับ ยังได้อยู่นะครับสำหรับพานไทร มาตั้งรับกันหมดนะครับสำหรับหมู่สองลูกนี้สลับออก หลังไป ลูกบอลลูกบอล เก็บ เก็บ เก็บลูกบอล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  ลูกบอลซิกซิกซิก <laughs> ลูกนี้ ยังได้อยู่สำหรับวัยรุ่นหมู่สองผ่านใส่ โอ้โหลูกนี้ไม่กงกรอบนะครับสำหรับทีมผ่านใส่ โอ้โหเกือบนะครับลูกนี้ของทีมวัยรุ่นหมู่สอง วัยรุ่นหมู่สองยังได้อยู่ ไม่ทันนะครับลูกนี้ของวัยรุ่นหมู่สอง ผ่านใส่ จัง ระวังฟาวกันด้วยนะครับระวังฟาวกันด้วย โอ้โหลูกนี้ไม่กงกรอบนะครับสำหรับทีมผ่านใส่ กิ๊บไปเอาลูกบอลนู่นที่น่ะได้เลิกเลย ยังได้อยู่สำหรับวัยรุ่นหมู่สองจังหวะโอ้โหลูกนี้ดีดด้วย หัวเท้านะครับหัวเกือก โอ้โหลูกนี้เข้าทั้งฝั่ง ทั้งตัวเลยนะครับ ให้นาทีจิตให้7 นาทีแก่ๆนะครับ ลูกนี้ยังปาไปได้สำหรับพานไส้ สกัดไว้ได้ ระวังฟาวกันด้วยโอ้โหเซฟได้ดีจริงๆนะครับลูกนี้ของวัยรุ่นหมู่สองนะครับ
ในโลกก็มี
8 นาที 15 นาทีนะครับ15 วินะครับ